สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราซือจะมาอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่จะใช้ในการสอบอ่านคำศัพท์ของบทที่ 1 ให้นักเรียนฟังนะคะ บทที่ 1 ชื่อบทว่า今天天气怎么样วันนี้อากาศเป็นอย่างไร เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันนะคะ晴天晴天ท้องฟ้าแจ่มใส หยินเทียน หยินเทียน มืดครึ้ม กัวเฟิง กัวเฟิง ลมแรง เสี่ยหยู่ เสี่ยหยู่ ฝนตก ฉายหง ฉายหง รุ้ง ตัวหยุน ตัวหยุน มีเมฆมาก นักเรียนกลับไปท่องพินอินแล้วก็หัดแปลบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ